โบก
อ่ะโบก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 
น้อยน้อยนะจริงเกมแน่แน่ออนเกมนึ
ไอหวานใจป้อนหวานใจป้อน
หวานใจป้อนเอาหวานใจป้อน
เอาหวานใจป้อนพี่เพิ่มเลยเออเอ้ยเก่งเก่งอันนี้อ่ะ
หวานใจป้อนพี่เพิ่มนะครับ พี่เพิ่มเอากับหวานใจ
<laughs>
คือว่าใจ
หวานใจ
ทำหน้าคือเด้อ
เอากวักกวักกวักหน่อยพี่เพิ่มกวักกวัก
เอาโบกกันโบกกันโบกกันโบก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 เออ
พี่เพิ่มเดียว ตก
สวัสดีครับสวัสดีทุก
เอาเข้าหัวหน่อยเข้าหัว
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ทุกท่านสวัสดีแม่
หน่อย
ลูกหมดแล้ว
แม่ครับผม
โอ้ยายยายมายายหนูขอ
เก็บมา
ยายยายหนูขอยาย
โบกโบกโบกเอาโบกก่อนลูกโบกโบกโบกโอ้โห
โบกกันโบกกันโบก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 สวยโบกสวย
ได้รางวัลอีกได้รางวัลอีกเออ
โบกสวยสูง เออนี่สวยเสียบเอาก่อนเก็บมาโบกสูงโบกสูงไง เก็บบน เออ
ได้รางวัล
เอาเพลท
เอาเข้าหัวหน่อย
เอาโบกสวยๆโบกสวยๆโบกโลโลก่อนนี่โบกโลโลโบกโบกโบก
โบกสูงโบกสูงโบกสูงโบกด้วยโบกด้วยโบกด้วย โบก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 เออ
เออ
เอาพี่เพิ่ม